วันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบ นาฬิกา ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีและคณะ ลงพื้นที่ติดตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำ ณ โครงการฝายทดน้ำบ้านหนองแดงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และตรวจเยี่ยมตามจุดต่างๆในพื้นที่ตำบลหนองกุ่ม อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี
ตอนตอนนี้ให้โอกาสฝึกสี่เดือนนะ ฝึกฝึก รอปลาโตไง
โดยมีนายประสาทสุขอินทร์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานกาญจนบุรี พร้อมด้วยนายธนงกิจสดวิไล หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่สอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ ในการนี้ผู้อำนวยการโครงการชลประทานกาญจนบุรี รายงานผลการดำเนินงานโครงการระบบกระจายน้ำฝายทดน้ำบ้านหนองแดง โครงการต่อยอดโครงการฝายทดน้ำบ้านหนองแดงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งปัจจุบันยังอยู่ระหว่างการดำเนินการ หากก่อสร้างแล้วเสร็จทั้งโครงการจะสามารถส่งน้ำให้พื้นที่ได้รับประโยชน์รวม สี่พัน ไร่ สี่สิบ ครัวเรือน วันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบ นาฬิกา นายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยนายวุฒิชัยบุญผ่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ผู้อำนวยการส่วนและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อม การประชุมคณะกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีนายชูชาติรักจิต อธิบดีกรมชลประทานเป็นประธาน เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมด้านข้อมูลและให้การขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ณ ห้องประชุมอาคาร ห้าสิบ ปี เขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้า นาฬิกา นายอำนาจชูวงศ์ ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา ร่วมประชุมคณะกรรมการประเมินผลงานสาขาวิศวกรรมศาสตร์ หนึ่ง สายงานวิศวกรรมชลประทาน ในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ เก้า ถึง สิบสาม โดยมีคณะกรรมการประเมินผลงานเข้าร่วมประชุมในรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบ Zoom Meeting เพื่อร่วมพิจารณาผลงานของผู้เข้าคัดเลือกให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินผลงาน ณ ห้องประชุมอาคาร ห้าสิบ ปี สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที นายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม มอบหมายให้นายคมสันจุงกลาง ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกลและเจ้าหน้าที่ ร่วมปลูกต้นไม้ในกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บ้านปากคลองหมู่หนึ่ง ตำบลช่องสะเดา อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายวุฒิพงศ์สุภักวณิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธาน ทั้งนี้มีจิตอาสาข้าราชการนักเรียน และประชาชนร่วมกิจกรรม โดยกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเป็นการพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคง มั่งคั่งยั่งยืน เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้แก่ชุมชนต้นน้ำของลุ่มน้ำแม่กลอง และช่วยลดภาวะโลกร้อนจังหวัดกาญจนบุรี และเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยจะขอสืบสานพระราชปณิธานในการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมต่อไป วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสาม นาฬิกา ที่เขื่อนศรีนครินทร์ จังหวัดกาญจนบุรี นายพิเชษฐ์ รัตนประสาทกุล ผู้อำนวยการสำนักงานออกแบบและสถาปัตยกรรมกรมชลประทาน พร้อมด้วยนายธนากรตันติกุล ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่กลอง นำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่ติดตามโครงการผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งจังหวัดกาญจนบุรี นายพิเชษฐ์ รัตนประสาทกุล ผู้อำนวยการสำนักออกแบบและสถาปัตยกรรม กล่าวว่าพื้นที่อำเภอของจังหวัดกาญจนบุรี ได้แก่อำเภอบ่อพลอย อำเภอห้วยกระเจา อำเภอเลาขวัญ อำเภอหนองปลือ และอำเภอพนมทวน เป็นพื้นที่ที่ประสบภัยแล้งซ้ำซากของจังหวัดกาญจนบุรี ส่งผลให้ราษฎรประสบปัญหาภาวะขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคเป็นอย่างมาก และด้วยข้อจำกัดด้านสภาพภูมิประเทศที่ไม่สามารถพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ได้ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นต้องผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์มาช่วยเหลือพื้นที่ดังกล่าว เพื่อเพิ่มศักยภาพน้ำต้นทุนให้กับพื้นที่ ตลอดจนจัดหาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรในพื้นที่ชลประทาน สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ไร่ ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่โครงการและพื้นที่ใกล้เคียงได้เป็นอย่างมาก วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝ่ายปฏิบัติการสูบน้ำส่วนเครื่องจักรกลสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด สิบสอง นิ้วจำนวนหนึ่งเครื่อง บริเวณสถานีสูบน้ำอาคารบังคับน้ำปลายคลอง คลองบางน้อยหมู่ หก ตำบลถนนขาด อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม เพื่อเร่งระบายน้ำที่ท่วมขังเนื่องจากฝนที่ตกหนักในพื้นที่ บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วน วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางเลน สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ลงพื้นที่ช่วยเหลือพื้นที่น้ำท่วม ตำบลดอนตูม อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ร่วมกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและผู้นำชุมชน รับฟังปัญหาความเดือดร้อนและเร่งให้การช่วยเหลือ ทั้งนี้นายชยพลธนวัฒน์โรจน์ หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่หนึ่งและนางสาวณัฐวีตระกูลชมดง หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่สอง ได้ประสานขอสนับสนุนเครื่องสูบน้ำจากสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เพื่อเร่งดำเนินการสูบน้ำช่วยเหลือพื้นที่อย่างเร่งด่วน ลดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายปริญญาสังสุวรรณ หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการสูบน้ำส่วนเครื่องจักรกล สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วม ในเขตรับผิดชอบของสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมกับได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติม เพื่อเร่งระบายน้ำท่วมขัง โดยได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด แปด นิ้วจำนวนหนึ่งเครื่อง ที่ตำบลพระแท่น และขนาด สิบสอง นิ้วจำนวนหนึ่งเครื่องที่ตำบลอู่โลกสี่หมื่น อำเภอท่ามะกา เครื่องสูบน้ำขนาด แปด นิ้วจำนวน สอง เครื่อง ที่ตำบลหนองสาหร่าย และตำบลดอนเจดี อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขัง เนื่องจากสถานการณ์ฝนที่ตกหนักในช่วงสัปดาห์นี้ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมบริเวณประตูระบายน้ำคลองระบายน้ำห้าขวา สองพี่น้อง ตำบลสองพี่น้อง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี เนื่องจากฝนตกหนักในพื้นที่ ทำให้มีน้ำไหลเข้าคลองเป็นจำนวนมาก โดยมีนายสุรชัยนำนาผล ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาสองพี่น้อง และเจ้าหน้าที่ร่วมลงพื้นที่ เพื่อเตรียมหาแนวทางในการช่วยเหลือหากเกิดสถานการณ์น้ำท่วม จากนั้นคณะเดินทางไปยังวัดลาดสแก ตำบลดอนตูม อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง โดยมีนายเสกสมเสริมศรี ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากำแพงแสน นายสราวุธ ไวยทยวินยู ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางเลน นายภูมิวิทย์ นารสกุล ผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครปฐม นายคมสันจุมกลาง ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกล และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่พบปะผู้นำท้องถิ่นและชาวบ้าน เพื่อร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาลดผลกระทบต่อประชาชนอย่างเร่งด่วน ในการนี้นายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ได้สั่งการให้ส่วนเครื่องจักรกลสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เร่งนำเครื่องสูบน้ำเข้าช่วยเหลือและให้โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากำแพงแสน เร่งดำเนินการสร้างคันกั้นน้ำความยาวประมาณ สอง กิโลเมตร ช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรของเกษตรกรให้ผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปให้ได้ และหารือแผนระยะยาวเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนต่อไป จากนั้นคณะเดินทางไปติดตามการระบายน้ำผ่านประตูระบายน้ำคลองบางปลาบริเวณงานก่อสร้างประตูระบายน้ำคลองบางปลาตำบลบางปลาอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม ณ ปัจจุบันการระบายน้ำยังระบายได้ตามปกติ หลังจากนั้นเดินทางต่อไปยังคลองระบายน้ำเจ็ดขวาสองพี่น้องตำบลห้วยม่วงอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมเพื่อสำรวจพื้นที่ก่อสร้างอาคารบังคับน้ำและคลองระบายน้ำหนึ่งซ้ายเจ็ดขวาสองพี่น้องเพื่อสำรวจพื้นที่งานซ่อมแซมคันคลองระบายน้ำตามข้อสั่งการของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขณะลงพื้นที่จังหวัดนครปฐมเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายคมสันจุงกลาง ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกลสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าการก่อสร้างทำนบชั่วคราว และการขุดลอกลำน้ำภาชีบริเวณตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีอย่างต่อเนื่อง โดยสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ได้นำรถแบ็คโฮจำนวน สอง คัน และแทรกเตอร์บูลโดเซอร์จำนวน หนึ่ง คัน ลงพื้นที่เร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จเพื่อเก็บกักน้ำไว้ในลำน้ำเป็นแหล่งน้ำต้นทุนให้เกษตรกรได้ใช้ในช่วงฤดูฝนนี้ ไปจนถึงฤดูแล้งหน้าบรรเทาความเดือดร้อนและแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ตามนโยบายของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์